สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนสมาชิกที่รักควายไทยทุกท่านนะครับมื้อนี้ผมจะมาตรวจสัตว์ควายนะครับ มาเบิ่งวิธีตรวจสัตว์ควายของผมนะครับว่าเบิ่งจั่งใดนะครับ ควายแม่นะครับ หลังจากเขาคลอดลูกได้ สองสามเดือนแล้วนะครับให้เรามาสังเกตนะครับ สังเกตอวัยวะเพศของเขานะครับยามมื้อเช้าแต่เช้าเลยนะครับ ตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ ว่าสิมีน้ำเมือกใสๆไหลออกมาบ่นะครับ นี่ตัวนี้เรามาเบิ่งแล้วบ่มีนะครับบ่มี ลูกเขาสิใหญ่แล้วเราก็มาตรวจมาเช็กทุกมื้อเลยนะครับบ่ให้ขาดนะครับ มาเบิ่งอวัยวะเพศของเขานะครับ นี่นะครับ สังเกตทุกมื้อเลยนะครับยามมื้อเช้ายามมื้อแลงนะครับ อากาศเย็นๆนะครับ ว่าเขาเป็นสัดหรือเปล่านะครับ ตัวนี้บ่เป็นนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวต่อไปอีกนะครับ นี่นะครับโน่นนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปอีก ว่าเขาสิเป็นสัดบ่เป็นการจับสัดนะครับเราไปเบิ่งที่อวัยวะเพศของเขานะครับ นี่นี่นี่เรามาเบิ่งอีกนะครับ ว่าสิมีเมือกใสบ่อันนี้นี่นะครับ นี่นะครับเราเบิ่งที่อวัยวะเพศของเขานะครับ อันนี้ก็บ่มีน้ำใสนะครับ นี่ นี่นี่เบิ่งจั่งซี้เด้อครับ เบิ่งทุกมื้อยามมื้อเช้ายามมื้อแลงนะครับ นี่กำลังอ้วนนะครับกำลังอ้วน อ้วนฝั่งซ้ายนะครับ นี่กำลังอ้วน แม่ปุ๋ยนะครับ นี่วิธีสังเกตก็เพื่อนๆที่มีเลี้ยงควายอยู่ก็ลองเช็กเบิ่งนะครับยามมื้อเช้ายามมื้อแลง น้ำใสๆนะครับ ถ้ามีน้ำใสๆออกก็แสดงว่าเขาขึ้นนะครับ เขาขึ้น ลองเบิ่งนะครับ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งควายน้อย ไปเลี้ยงควายน้อยนะครับ ฮะ ลักอยู่หม้องใดมาเตี้ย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 เอามาหาหนูแล้ว เตี้ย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 เราจะไปหาหนูต่อนะครับ มาเตี้ยมาเตี้ยมา มาหาหนูแล้ว เตี้ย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  เตี้ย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 มามามา เอาสิไปหาหนูต่อเลยนะครับคลิปนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเห็ดเป็นคลิปสองคลิป นะเพื่อนๆเป็นคลิปหาหนูนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จบจบก่อนนะครับเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ